สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเพาะไข่ตั๊กแตนปาตังก้าโมไข่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ อัดดินให้แน่นเลย ดินที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นดินร่วนดินทรายดินอะไรก็ได้หมดค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราใช้ดินผสมแกลบดำที่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะได้หมดเลยนะคะ ทุกดินค่ะสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ อัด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 ลงไปเลยนะคะ อัดให้แน่นค่ะ เพื่อไม่ให้ตั๊กแตนเล็ดลอดลงไปข้างล่างนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าหนูทำได้ อัดให้แน่นแล้วนะคะ เราก็จะเรียงไข่ ไม่ให้ไข่ทับกันนะคะ เรียงเลยค่ะ เรียงเอาตามที่สะดวกเลยค่ะ เรียงเสร็จแล้ว แน่นๆค่ะ เรียงเสร็จแล้วเราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะคะปกข้างบน ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ บีบเอาน้ำออกให้ขุยมะพร้าวชุ่มๆนะคะเอามาปกไว้ แค่นี้เลยง่ายๆ แล้วเราก็จะปิดกล่องไว้ 5 วันนะคะ อบไข่ตั๊กแตน เอาไปใส่กล่องโฟมอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อย